Good morning สวัสดีนะคะเด็กๆ วันนี้วันพฤหัสบดี Thursday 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 สีอะไรคะ วันพฤหัสบดีสีส้มนะคะ Orange สีส้ม เรายังอยู่ในหน่วยที่ สิบสอง ผิวสัมผัสรูปร่างแล้วก็รูปทรงนะคะ เราเรียนผ่านมาแล้ว สี่ วันใช่ไหมคะ ในวันจันทร์เรามาทบทวนกันก่อนเนาะ วันจันทร์เราเรียนรู้เกี่ยวกับลักษณะและชื่อสิ่งของที่มีรูปทรงต่างๆ วันอังคาร ลักษณะและชื่อสิ่งของที่มีรูปทรงกลมหรือทรงกระบอก ในวันพุธเมื่อวาน เราเรียนรู้เกี่ยวกับลักษณะและชื่อสิ่งของที่มีรูปทรงสี่เหลี่ยม และลูกบาศก์หรือลูกเต๋านั่นเองนะคะ ส่วนในวันนี้ เรามาเรียนรู้เกี่ยวกับลักษณะและชื่อสิ่งของที่มีรูปทรงกรวย ลักษณะของรูปทรงกรวยเป็นอย่างไรคะ เด็กๆดูรูปภาพนะคะ รูปทรงกรวยนี้จะเป็นเรียวขึ้นไปอย่างนี้ใช่ไหมคะ ข้างบนก็จะกว้าง ส่วนด้านด้านล่างก็จะแหลมใช่ไหมคะรูปนี้เราคว่ำเอาไว้นะคะ ข้างบนเห็นไหมคะแหลมแล้วก็ลงมาข้างล่างก็จะกว้าง แต่รูปไอศครีมนี้เราตั้งขึ้น ดังนั้นข้างล่างก็จะแหลมข้างบนก็จะใหญ่ๆ โค้งๆ ใหญ่ๆนะคะ อันนี้คือลักษณะของรูปทรงกรวยนั่นเองนะคะอ่าเด็กๆสังเกตที่บ้านเด็กๆนะคะว่าที่บ้านมีภาชนะอะไรที่เป็นรูปทรงกรวยบ้างคะ เดี๋ยวครูจะทำให้ดูครูกระดาษ เอ สี่ มาหนึ่งแผ่นนะคะคุณครูจะทำเป็นรูปทรงกรวยให้ดูนะคะ กระดาษเป็นอย่างนี้ใช่ไหมคะคุณครูก็จะม้วนม้วนอย่างนี้นะคะ เอาม้วน จะทำให้ดูเป็นรูปทรงกรวย เราจะเอาใบตองหรือกระดาษก็ได้นะคะ เห็นไหมคะ แบบนี้ค่ะ อ่า ข้างล่างก็จะแหลมแหลมใช่ไหมคะ รูปทรงกรวยแบบนี้ ส่วนข้างบนมันก็จะอ่าจะใหญ่ขึ้นไปเหมือนในรูปอันนี้เลยนะคะ มีอะไรบ้าง อันแรกเลย อ่ะเดี๋ยวมาดูภาษาอังกฤษก่อนรูปทรงกรวย โคน โคน เยียนจุยสิง เหยียนจุยสิง แปลว่า กรวยรูปทรงกรวยนั่นเอง เวลาเด็กๆมาโรงเรียนจะเห็นสัญลักษณ์อันนี้กรวยที่เราตั้งกั้นจราจรใช่ไหมคะ เรากั้นไว้ว่าเราจะไม่ให้รถมาจอดตรงนี้นะ หรือกั้นเอาไว้ว่าไม่ให้เดินทางผ่านมาทางนี้นะ เราเรียกว่ากรวยเห็นไหมคะ กรวยข้างบนอันนี้ก็จะเป็นแหลมๆข้างล่างก็ใหญ่นะคะ อันนี้เป็นกรวยกระดาษนะคะ อ่าต่อไปที่เราเห็นเยอะที่สุด อะไรเอ่ย ไอศครีมนั่นเอง ไอศครีมที่เราเรียกว่าไอศครีมโคน หรือพูดภาษาไทยก็คือไอศครีมทรงกรวยนั่นเอง แต่เราจะเรียกว่าโคนใช่ไหมคะ ที่เป็นตัวขนมปังอันนี้เห็นไหมคะ ข้างล่างจะเป็นแหลมๆ แล้วก็จะมีอีกกรวยที่เราเอาสำหรับ อาเทน้ำใช่ไหมคะ คุณครูหากรวยของครูพรไม่เจอ เราเอาไว้เทน้ำสมมติว่าเทจากขวดหนึ่งไปใส่อีกขวดหนึ่ง ถ้าเราเทเลยมันก็จะหก ดังนั้นเราก็เอากรวยมากรองเพื่อจะเทน้ำไปนะคะ ถ้าเด็กๆเห็นวัสดุหรือสิ่งของอะไรที่ข้างล่างแหลมๆ ข้างบนจะ ใหญ่ เด็กๆจะ คิดได้ทันทีเลยว่าอันนั้นก็คือรูปทรงกรวยนะคะ ซึ่งในบ้านเราก็มีให้เด็กๆไปดูนะคะ คุณค่าพระวรสารของวันนี้ก็ยังอยู่ในเรื่องของความจริง ความเรียบง่าย แล้วก็ ความพอเพียงนะคะ เรามาดูใบกิจกรรมของเรา วันนี้ครูพรใช้เด็กๆทำวิชาคณิตศาสตร์ เด็กๆดูนะคะ จะเป็นลูกศร ตัวแรกเลยเลขสี่ ให้เด็กๆดูตัวเลขที่อยู่บนลูกศรโค้งๆอันนี้นะคะ สี่ตรงนี้เขาเขียนว่าบวกสอง ดังนั้นเราก็เอาสี่บวกสอง การบวกเลขเอาเลขมากไว้ในใจใช่ไหมคะ เอาสี่ไว้ในใจชูสองขึ้นมา สี่แล้วก็ห้า หก อ่ะ เรามาเขียนเลขหกในวงกลมนี้ก่อน เมื่อเด็กๆเขียนเลขหกเสร็จแล้ว เอาเลขที่อยู่ในวงกลมคำตอบที่อยู่ในวงกลมตรงนี้ ไปบวกตรงตัวเลขที่อยู่บนสะพานโค้งอีก ตัวเลขที่อยู่บนสะพานโค้งก็คือเลขหนึ่ง บวกหนึ่งใช่ไหมคะ เด็กๆเอาหกไปบวกกับหนึ่ง เอาเลขอะไรไว้ในใจคะ เอาหกไว้ในใจชูหนึ่งขึ้นมา หกแล้วก็เจ็ดใช่ไหมคะ เขียนเลขเจ็ดในช่องวงกลมอันนี้นะคะ อ่า เมื่อเขียนเสร็จแล้วเอาเจ็ดไปบวกกับตัวเลขข้างบนนี้อีก เพราะ ที่เราบอกว่าเอาไปบวก เพราะว่าข้างหน้าตัวเลขนี้เป็นเครื่องหมายบวก ดังนั้นเจ็ดบวกสาม เอาเจ็ดไว้ในใจ ชูสามขึ้นมาเจ็ดแล้วก็แปดเก้าสิบ เลขสิบมีอะไรกับอะไรคะหนึ่งกับศูนย์อ่ะเขียนตรงนี้ค่ะหนึ่งกับศูนย์เสร็จแล้วมาดูข้างบนอีกเป็นเครื่องหมายอะไรเอ่ย อ่ะข้างบนเขาเขียนว่าบวกสี่ ดังนั้นเราเอาสิบไปบวกกับสี่ เอาเลขสิบไว้ในใจชู สี่ขึ้นมา สิบแล้วก็สิบเอ็ด สิบสองสิบสามแล้วก็สิบสี่เลขสิบสี่มีเลขหนึ่งกับเลขสี่อ่ะก็เขียนลงไป แถวอื่นก็ทำเหมือนกันให้ดูเครื่องหมายที่อยู่ข้างหน้านะคะ ว่าเขาบอกให้เราบวกหรือลบเด็กๆจะต้องดูนะคะไม่ใช่ว่าบวกหมดทุกข้อต้องดูดีๆในใบกิจกรรมอาจจะเป็นเครื่องหมายทั้งหมดเครื่องหมายบวกทั้งหมดแต่คุณครูอยากให้ครูคุณครูพรอยากให้เด็กๆให้มีความรอบคอบให้รู้จากการสังเกต ว่าเครื่องหมายอะไรแล้วเราค่อยมาเขียนคำตอบนะคะ ครูพรฝากในเรื่องความปลอดภัยการระมัดระวังรักษาดูแลสุขภาพของตนเองนะคะ เพราะตอนนี้ที่โรงพยาบาลนางรองมีคนไข้โควิดเยอะมากเลย แล้วในตลาดหรือข้างนอกเราไม่รู้ว่ามีใครติดเชื้อบ้าง ดังนั้นนะคะเด็กๆเวลา เวลาออกไปข้างนอกกับคุณพ่อคุณแม่ต้องสวมใส่แมสแล้วล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์บ่อยๆพอเข้าบ้านปุ๊บเด็กๆก็รีบล้างมือล้างเท้าให้สะอาดเลยนะคะ แล้วเด็กๆอย่าลืมส่งภาพความดีมาให้คุณครูด้วยนะคะ อ่ะเราเรียนออนไลน์พรุ่งนี้อีกหนึ่งวัน แล้วเรามาเจอกันในวันสัปดาห์หน้าวันจันทร์เรียนออนไลน์แล้วก็วันอังคารเราเปิดเรียนนะคะวันนี้ครูพรขอจบเพียงเท่านี้นะคะเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้บ๊ายบาย see you ค่ะสวัสดีค่ะ